ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าม.1 นะคะ โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยนะคะ อันนี้เป็นแบบทดสอบนะคะ Pre-test วิทยาศาสตร์นะคะ PCHSS นะคะ Science Mathematics Test นะคะ 2025 ค่ะ ที่สอบกันภายในปีนี้นะคะ ที่สอบกันไปแล้วเนาะ ครูก็จะเฉลยข้อสอบว่า เอ๊ะ ข้อนี้มันตอบว่าอย่างไรนะจ๊ะ อันนี้ครูเฉลยมาถึงข้อที่ 4 แล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะ พนักงานส่งเสริมสินค้าออกกำลังนะคะกำลังออกแรงกระทำ 200 นิวตันนะคะ กับกล่องที่วางอยู่บนพื้นลื่น ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยมีเด็กชาย A ออกแรงกระทำนะคะขนาด 15 นิวตัน และเด็กชาย B ออกแรงขนาด 10 นิวตัน ในทิศทางตรงข้ามกับพนักงานส่งสินค้านั่นเองค่ะ จากรูปนะคะเขามีรูปมาให้ มีวัตถุตรงนี้นะคะ พนักงานส่งสินค้าค่ะ สังเกตดีๆนะคะ ออกแรงกระทำไปทางด้านขวามือหรือที่เรียกว่าทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ จากโจทย์นั้นเขาบอกว่าพนักงานส่งสินค้านั้นออกแรงกระทำเท่าไหร่เอ่ย 200 นิวตันนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าทำไมนะ เด็กชาย A และเด็กชาย B เนาะ A กระทำ15 B กระทำ10เนี่ยนะคะ ในทิศทางตรงข้ามกับพนักงานส่งสินค้า ดูนะคะจากรูปนะคะเด็กชาย A เด็กชาย B เขาเนี่ยออกแรงกระทำตรงข้ามก็คือไปทางด้านซ้ายมือถูกไหม หรือทางด้านทิศตะวันตกนั่นเองค่ะนะ เด็กชาย A กระทำด้วยแรงขนาด 15 นิวตันเราเขียนไว้ก่อนนะ 15 จ้ะ ต่อไปอ่ะเด็กชาย B กระทำเท่าไหร่คะ 10 นิวตันเอาเขียนไปเลยนะคะ 15 บวก 10 ได้เป็น 25 นิวตันถูกไหมนะคะ 25 นิวตันนะคะ ทิศทางตรงข้ามนะ ถ้าทิศทางตรงข้ามทำไมเอ่ย เราจะหาแรงลัพธ์ได้อย่างไร แน่นอนเราก็ต้องทำไมเอ่ย เอามาลบกันถูกไหมนะ เราก็ต้องเอามาลบกันอ่ะ จากนั้น แรงลัพธ์ทำไมเอ่ย แรงลัพธ์ที่ทำต่อกับกล่องสินค้าเนี่ย เห็นไหมแรงลัพธ์ที่ทำกับกล่องสินค้าเนี่ยมีขนาดและทิศทางตามข้อใดนะคะ แรงลัพธ์นะที่กระทำกับกล่องสินค้าเนี่ยมีขนาดและทิศทางอย่างไรนะคะ ไปทางขวาเท่าไหร่เอ่ย 200 ถูกไหมลบกับไปทางซ้ายเท่าไหร่คะ 25 ถูกไหมก็จะเป็น 200 ลบ 25 เนาะนะคะ เราก็ลบกัน ได้เป็น 175 นิวตันนั่นเองค่ะ และแล้วนะกล่องเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปทางไหนแน่นอน เคลื่อนที่ทางด้านตะวันออกถูกไหมเพราะว่าพนักงานส่งสินค้านี้ออกแรงกระทำมากกว่านั่นเองค่ะนะหรือพนักงานส่งสินค้าเนี่ยชนะแน่นอนนะคะวัตถุเคลื่อนที่ไปทางด้านทิศนะคะ ตรงนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์บอกทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางถูกไหมนะคะ ทิศทางไหนเอ่ยทางด้านขวามือ หรือทิศ ตะวัน ออกนั่นเองค่ะหรือทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ อ่ะ โจทย์นะถามว่าแรงลัพธ์ที่ทำกับกล่องสินค้ามีขนาดและทิศทางตามข้อใดคำตอบคือ175ทิศตะวันออกนะคะนั้นตอบข้อ คอควายนั่นเองค่ะ เราไปกันต่อนะจ๊ะข้อที่5นะ ข้อที่5พิจารณาภาพ A B และ C ต่อไปนี้เมื่อกำหนดให้ลูกศรสีแดงแสดงทิศทางของแรงเสียดทานระหว่างวัตถุกับพื้นผิวสัมผัสนะคะอันนี้เป็นภาพ A นะผลักวัตถุไปทางขวานะคะอันนี้เป็นภาพ B ดึงวัตถุไปทางซ้ายส่วนอันนี้ค่ะเป็นเห็นไหมมีพื้นเอียงด้วยเนาะก็คือภาพ C เนี่ยผู้ชายคนนี้ค่ะกำลังผลักวัตถุขึ้นไปตามพื้นเอียงนั่นเอง ภาพใดแสดงทิศทางของแรงเสียดทานได้ถูกต้องภาพใดแสดงทิศทางของแรงเสียดทานได้ถูกต้องนะคะอ่ะอันนี้เขาผลักวัตถุไปทางนี้แรงเสียดทานไปทางนี้ถูกไหมอะ หรือเขาจริงๆอะแรงเสียดทานอะน้องต้องรู้ ความหมายของมันแรงเสียดทานคือแรงที่ทำไมเอ่ยต้านทานการเคลื่อนที่ของวัตถุถูกไหมอันเนี้ยเด็กผู้ชายคนเนี้ยนะคะผลักไปวัตถุไปทางขวามือ หรือที่ตะวันออกถูกไหมแรงเสียดทานอะมันต้องต้านดิต้องทิศทางตรงกันข้ามดังนั้น A ก็ผิดละถูกไหม ต่อไปอ่ะมาดูค่ะภาพ B ค่ะผู้ชายกำลังดึงวัตถุนี่เข้าหาตัวถูกไหมดูค่ะดูจากรูปนี้เขาต้องดึงแน่นอนนะแสดงว่าแรงเสียดทานต้องทำไมเอ่ย ทิศทางตรงกันข้ามเห็นไหมอันนี้นะไปนี้แต่เขาออกแรงดึงทางนี้ถูกไหมเห็นตรงกันข้าม แสดงว่าอันเนี้ยถูกต้องนะคะ B ถูกนะ ต่อไปจัดแล้วดู C กันค่ะ C นะ คือเนี่ย เป็นพื้นเอียงอยู่ใช่ไหมแล้วเขาต้องการผลักกล่องแน่นอนค่ะพื้นเอียงกล่องมาพยายามที่จะไหม กล่องพยายามที่จะลงลื่นถลายลงถูกไหมล่ะอะนะกล่องมันพยายามที่จะลื่นถลายลงอยู่แล้วโดยตัวของมันอะถูกไหมนะคะนะจากตรงเนี้ยแต่เขาทำไมเอ่ยออกแรงทำไม ดันไป ออกแรง F ดันเข้าไป นะคะนะซึ่งทำไมเอ่ยแรงเสียดทานนะคะที่บอกไปแล้วว่าวัตถุทำไมเอ่ย นะคะมันก็ต้องมีแรงทำไมเอ่ย พยายามที่จะลื่นถลายลงถูกไหม แรงเสียดทานก็ไปทางด้าน นะคะขึ้นบนเหมือนกันอีกรอบหนึ่งนะคือจริงๆอ่ะเป็นพื้นเอียงถูกไหมล่ะ ก็คือวัตถุโดยรวมอยู่แล้วอ่ะมันพยายามที่จะลง และแรงเสียดทานต้องมีทิศทางขึ้นแต่เหตุการณ์เนี้ย เขาเนี่ยพยายามดันขึ้นไปด้วยดังนั้นทำไมเอ่ยทั้งแรงแล้วก็แรงเสียดทานเนี่ยทำไมเอ่ยให้ใช้ในการดันขึ้นนั่นเองสรุปว่าแรงเสียดทานเนี่ยจะมีทิศทางตรงข้ามกับ แรงพยายามที่จะทำกับวัตถุนั่นเองค่ะต้องมีทิศทางตรงกันข้ามถูกไหม ต้องมีทิศทางตรงกันข้ามที่เขาก็พยายามผลักขึ้นดังนั้นแรงเสียดทานก็ทำไมเอ่ย ลง ถูกไหม นะคะเขาพยายามดันขึ้นดังนั้นแรงเสียดทานต้องทำไมเอ่ยลงนะ เอาใหม่ครูพูดใหม่ให้เคลียร์ก่อนนะคะ อันเนี้ยนะคะผู้ชายเนี้ยกำลังผลักวัตถุไปนี้ถูกไหม ไปข้างหน้าแต่แรงเสียดทานขึ้นที่ไปที่ทางเดียวกันนี่คือผิดทันที อันนี้เขาพยายามดึงไป แต่แรงเสียดทานขึ้นที่ไปตรงข้ามอันนี้คือถูกทันทีเลยอันเนี้ยเขากำลังผลักขึ้นถูกไหมแรงเสียดทานก็ขึ้นด้วยก็ผิดค่ะอันนี้ครูต้องพูดแบบนี้ก่อนนะขอโทษนะสักครู่นี้นะคะอันเนี้ยเขาต้องการผลักขึ้นแรงเสียดทานทำไมเอ่ยก็ต้องทำไม แรงเสียดทานก็ต้องลงสิแต่สีแดงเนี่ยมันขึ้นไปด้วย มันก็เลยทำไมผิดดังนั้นตอบข้อไหนข้อนี้